สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู วิธีการขุดบ่อน้ำนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ขุดลงไปแล้วก็ได้9โบกนะครับ หรือ โบกท่อนะครับได้9โบกนะครับ ลงไป ยังไม่พอนะครับยังอีก6นะครับทั้งหมด15นะครับ คือในเป้าหมายก็ว่าจะลง15โบกนะครับ เพื่อ ว่าจะได้น้ำเยอะๆ ขึ้นมา ไว้ให้วัวนะครับ และรดต้นไม้นะครับต้นไผ่ก็ยังแห้งจะตายแล้วครับ รอฝนไม่มานี่นะครับโบกท่อนะครับ ก็ความกว้างก็ประมาณ95นะครับ สูง40นะครับ ทางผมก็สั่งมา เม็ดหนึ่งแต่เขามาให้95นะครับ แต่เงินคิดก็1เม็ด ทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ ยังไม่ครบนะครับยังอีก โบกท่อหนึ่งกับฝาปิดนะครับ เขายังไม่มาส่ง แต่เงินก็ให้ไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีให้ดูเฉพาะเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนวิธีการขุดนั้น เราไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า ข้างล่างมัน มีน้ำแล้วเริ่มมีน้ำแล้วครับ เราจะทำอีกคลิปหนึ่งก็ตอนที่ขุดเสร็จ แล้วก็จะตั้งแผงโซล่าเซลล์และปั๊มดูดน้ำนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เผื่อว่าจะดู ความสำเร็จ ว่าจะ ได้น้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ลง9โบกแล้วก็มี น้ำมาประมาณครึ่งโบกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ